สวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาด้วยศาสตร์ไพ่พรหมญาณ โดยกระผมหมอเก่งพรหมญาณ เก้าสิบเอ็ด ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดดวงชะตาให้กับคนทั้งเจ็ดวันนะครับ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ด้วยศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณ มาดูกันว่า ไพ่พรหมญาณนั้นจะบอกอะไร ครูบาอาจารย์ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนั้นจะบอกอะไร ในสามเรื่องหลักๆนะครับ การงาน การเงิน และสุขภาพ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ได้โปรดติดตามรับชมรับฟังกันได้แล้วณบัดนี้ มาเริ่มกันที่ด้านการงานของท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ในช่วงเวลานี้ การงานในช่วงนี้นะครับ ต้องใช้ความใส่ใจความละเอียดในการทำงานเป็นพิเศษเลยนะครับ เพื่อให้งานนั้นออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงนี้ต้องใช้ความมุ่งมั่น ความอดทน ความเด็ดเดี่ยว ความกล้าในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะครับ รวมถึงต้องใช้ความเป็นผู้นำ ใช้ทักษะความรู้ความสามารถ ในการจัดการบริหารต่างๆ ให้งานนั้นประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม แต่ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ การตัดสินใจที่รวดเร็ว หรือเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไปนะครับ ก็อาจจะทำให้ผิดพลาดได้ ก็ขอให้ตัดสินใจด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันปัญหาและความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เพื่อให้งานนั้นออกมาสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจไว้ครับผม การงานของคนวันอังคารในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นไปได้อย่างเรียบๆง่ายๆนะครับ แต่ก็ต้องมีความใส่ใจละเอียดรอบคอบ รวมถึงความเป็นผู้นำด้วยนะครับ ในการตัดสินใจ หรือในการจัดการต่างๆ ให้งานนั้นออกมาประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม สำหรับการเงินของท่านที่เกิดในวันอังคารในช่วงเวลานี้นะครับ การเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะครับ ใช้จ่ายไปกับด้านความเป็นอยู่อาหารการกิน ของใช้ภายในบ้านเป็นหลักเลยนะครับ และในช่วงนี้นะครับ หากใช้เงินไปลงทุนทำกิจการ ก็อาจจะส่งผลให้เงินนั้นสะดุดได้นะครับ แต่ก็จะเป็นเพียงในช่วงระยะเวลานี้เท่านั้น และก็จะผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับ ในส่วนของด้านการลงทุนนะครับ หากประสบความสำเร็จ ก็จะทำให้เงินนั้น ดีขึ้นตามลำดับนะครับ และในช่วงเวลานี้นะครับ บางท่านนะครับ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายนะครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากการลงทุนทำธุรกิจ ที่ได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีเลยนะครับ จึงทำให้การเงินนั้นอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี และในช่วงเวลานี้นะครับ ถือเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสได้รับโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือผู้ใหญ่ให้โชค รวมถึงการเสี่ยงโชคหรือลาภลอยด้วยนะครับ ก็ขอให้คนวันอังคารนั้นโชคดีเฮงๆปังๆครับผม หากได้โชคแล้วก็อย่าลืมแบ่งพ่อหมอด้วยนะครับ สำหรับสุขภาพของท่านที่เกิดในวันอังคารในช่วงเวลานี้นะครับ สำหรับบางท่านนะครับ ขอให้เฝ้าระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องความเครียด อาจจะส่งผลให้เกิดอาการ ทางด้านไมเกรนนะครับ หรือท่านใดที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาท หรือเกี่ยวกับทางด้านโรคซึมเศร้า ก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ ช่วงนี้ขอให้คนวันอังคารนะครับ รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ให้ระวังเรื่องของความอ้วนนะครับ รวมถึงไขมันอุดตันในเส้นเลือด และในช่วงนี้นะครับ ขอให้ระมัดระวังอุบัติเหตุ เกี่ยวกับทางด้านขานะครับ รวมถึงอุบัติเหตุ เกี่ยวกับการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความเร็ว แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ คนวันอังคารเป็นคนใจร้อน วู่วาม บูมบาม ช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นด้วยนะครับผม สิ่งที่จะต้องระมัดระวังต่อมานะครับ ขอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับของแหลมของมีคม ระวังของแหลมของมีคม บาดทิ่มแทงตามร่างกายนะครับ ขอให้ระมัดระวังไม่ว่าจะทำงานเข้าครัว หยิบจับ อุปกรณ์ที่มีความแหลมความคม ก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ สำหรับคนวันอังคารนะครับ ถ้าช่วงนี้ อยากจะเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมความเฮงความปัง ในหน้าที่การงาน การเงิน หรือในด้านต่างๆนะครับ ก็ขอให้ไปขอพร กับเจ้าแม่กวนอิม พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี และพระแม่นางกวักได้เลยนะครับ หรือท่านใดจะบนบานศาลกล่าว ก็ตามสะดวกได้เลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะครับ ไปขอพรจากพระแม่อุมาขี่เสือ ก็จะช่วยให้งานนั้นประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันอังคาร ในช่วงเวลานี้ ก็ขอให้คนวันอังคารนะครับนำเอาคำทำนาย ไปพิจารณา ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน คำทำนายที่กล่าวมาเป็นเพียงแนวทาง หรือเฝ้าระมัดระวังในสิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้ท่านนำคำทำนายไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตประจำวันนะครับ คำทำนายทั้งหมดที่กล่าวมาไม่ได้เจาะจงเป็นของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ หากคำทำนายทั้งหมดที่กล่าวมา เกิดความผิดพลาดประการใด กับผมหมอเก่งกราบขอขมากราบขออภัยทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวนะครับ ติดต่อพ่อหมอได้ทุกช่องทางที่ระบุไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ ทักทายพูดคุยกับพ่อหมอได้นะครับเดี๋ยวพ่อหมอจะเหงานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อหมอด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกับการทำนายดวงชะตาของกับผมหมอเก่งพรหมญาณ เก้าหนึ่ง ครับผม